เอาเอาแอลกอฮอล์ล้างแผลก่อนวะ
โอ้ย
ไม่ต้องเอาเอาเอานั่น เช็ดก่อนเออ
เสียบไหม พ่อปกติพ่อเขาขยัน
เหรอ
สามวันพักสามวันพ่อ
ไปซื้อนั่นอาหารแห้งให้เขาอ่ะ เยอะเลย
ตกปลาเลยแล้วให้ถาม
และไอ้อนามัยก็มีไม่ใช่นี้
พ่ออนามัยดอกแค่เด็กเล็กน้อยดีใจได้ขนม
เนี่ย
ได้กล้วยตกใจ ไม่รู้จะ
ไม้เนี่ยหนีเขา
เอาไม่รู้จะสงสารหรือว่าหัวเราะเก่งบอกมาไม่ถูกหลายอารมณ์
<laughs>
เจ็บไหม
แล้วพัตเตอร์อะ
ไม่มี
มีไหมมาไปซื้อไป
พลาสเตอร์มีอยู่ในนั้นมีอยู่
เออมีอยู่นะ
มีทุกอย่างเลยเนี่ย เกลือแร่มีกินเกลือแร่ไหม
เนี่ยได้ใช้เลยไหมบอกแล้ว <laughs> กล่องยาก็ได้ใช้แล้ว
ไม่มีพัตเตอร์
มีแล้ว
ไปซื้อพัตเตอร์ไป
จะไปไหนลืม จะได้จะ ไปไหนได้ลืมนี่
แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ตังกาผ้า
ฮะ
ตังกาผ้า
อะไร เออ ระวังเว้ย เด็กหน่อย โอ้ยโน่
ต้องตอนหนูล้มกว่า ล้มแล้วล้มอีกอ่ะ
เหรอ
ที่ ที่หินอ่ะ
อ๋อ
ล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก แผลเต็มเลย
เออเดี๋ยวให้พี่ไม้ไปซื้อของให้เอาไปให้พ่อนะ แม่ตาย แม่ตาย ฮะ เออไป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 กินกิน สู้สู้ชีวิตสู้ชีวิต
ก็มันแตกกันเรื่อง เออ
ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยวันนี้ จะถือไม่ได้ไหมเนี่ยนาย
ล้มรอบสอง
โอ้
เสื้อมาติดก่อนมั้ย
<laughs> หนักเออพัตเตอร์
มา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  ไปตัวอย่างนี้ดิมา
เดี๋ยวเอาพัตเตอร์ติดเนาะ
โอ้ได้ของเปิดรีบเลยเว้ย ปลาก็ไม่หาแล้ว
<laughs>
ปลายากขนมได้แล้วเนาะเอาขนมก่อน
ขนมมาม่าไปไปกินหลายๆวัน เอาก็เตอร์อยู่ไหนวะ
เนี่ยข้างล่าง ของนี้ของนี้
บ้านอยู่ไหนนาง บ้านอยู่ไหน
อยู่ตรงทอผ้า
ลงคอผ้า
เออ
ตกลงอยู่ใครอยู่กับพ่อหรืออยู่กับใคร
ผ้า
อยู่กับพ่อ แม่ไม่ตายแล้ว
เดี๋ยวติดให้น้องเนาะเออ
อืมนี่ใส่ไปก่อน
ไอ้กล่องกล่องยานี่ใช้ได้ผลแล้วเนี่ย เออ
พ่อไม่สบาย เอาเถอะ ยังไงเราไปกินได้ ต้มไปไม่ประมาณ
พี่เจ็บหนักที่สุดตรงไหนรู้ไหมพี่ ตรงเนี้ย
มันโป๊ตรงนั้นไง
อ๋อเออไปรักษาตัวเอง
ขนมกล้วยเปลี่ยนชีวิต
ไปเอาไปให้พ่อไป
กล้วยวิ่งชีวิตดีใจได้วิ่งหนี
<laughs>
ก็ไม่ทันล้มตะกอดอ้อย
ได้ไหมเนี่ยมดไหม
แบบนี้ไปเลย
โอเคปะทำงานกันดีกว่าเราเดี๋ยวเตรียมตัวไป